สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของตำนานปีศาจจิ้งจอกเก้าหางฉบับญี่ปุ่นนะฮะส่วนมากเวลาพูดถึงจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยเพื่อนๆจะนึกถึงอะไรครับคุราม่าในเรื่องนารูโตะใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วปีศาจจิ้งจอกเนี่ยก็มีหลายตัวมากนอกจากปีศาจจิ้งจอกแล้วก็ยังมีตัวที่สถานะเป็นเซียนด้วยนะครับที่มาของคลิปนี้ก็เนื่องจากว่าก็เพิ่งมีข่าวที่ญี่ปุ่นนะบอกว่าหินปีศาจจิ้งจอกเนี่ยแตกออกมา โดยหินนี้มีชื่อว่าหินสังหารหรือว่าเซโชเซกิอยู่ที่เมืองนาสูจังหวัดโทชิงิ โดยหินจิ้งจอกเนี่ยเหมือนกับโดนฟ้าผ่าเป็นสองซีกเลยนะฮะ และที่สำคัญเนี่ยสายสิญจน์ก็ขาดไปด้วย คนญี่ปุ่นที่จริงจังเนี่ยก็เกรงว่าเฮ้ยนี่เป็นลางร้ายของกลียุคหรือเปล่านะ แต่บางคนก็ติดตลกนะบอกว่าเจ้าหลอดเนี่ยอาจจะเป็นที่มาของสงครามและหายนะต่างๆในโลกนี้ก็เป็นได้ก็มีท่านผู้ชมหลังไมค์มาถามว่าปีศาจจิ้งจอกที่เป็นหินเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะฮะ เรื่องราวของนางก็มีดังนี้ครับ โดยจิ้งจอกเก้าหางในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าคิวบิโนโยโกะหรือว่าคิวบิโนะคิสึเนะคำว่าคิสึเนะก็แปลว่าจิ้งจอกนั่นเองครับ โดยความเชื่อของคนญี่ปุ่นสมัยโบราณเชื่อว่าจิ้งจอกที่มีอายุ 100 ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะกลายเป็นปีศาจจิ้งจอก คือปีศาจเนี่ยก็มีทั้งดีและไม่ดี บางตัวเนี่ยก็ให้คุณ บางตัวก็ให้โทษนะฮะ พอบำเพ็ญครบ 100 ปีแล้ว ก็จะมีหางงอกขึ้นมา1หาง ถ้าครบ 9 หางแล้วเนี่ยก็จะมีพลังที่แก่กล้าเลเวลตันแล้วก็ร้ายกาจมากๆนะฮะ บางตัวที่นิสัยไม่ดีเนี่ยก็ชอบแปลงกายแกล้งชาวบ้าน หรือบางทีเนี่ยก็ใช้ภาพลวงตาหลอกคนในป่าตอนกลางคืน หรือว่าบางทีเนี่ยก็แกล้งเกรียนเล่นสนุกเอาก็มีนะฮะ แต่ถ้าเป็นอินาริตามศาลเจ้าทั่วไปเนี่ยองค์นั้นมีสถานะเป็นระดับคามิหรือว่าเทพเจ้า ไม่ใช่ปีศาจเหมือนคิวบินะฮะ โดยเรื่องราวของนางปีศาจคิวบิโนะคิสึเนะมีเขาชัดเจนครับว่าเป็นคนเดียวกับนางปีศาจจิ้งจอกตาจีหรือว่าในตำนานห้องศิลป์หรือว่าตำนานเทพประยศนะ โดยคนจีนเนี่ยเชื่อว่านางจิ้งจอกเนี่ยชอบกินไข่ไก่ แต่ญี่ปุ่นกลับเชื่อว่าชอบกินเต้าหู้ทอดแทนนะฮะ เขาจึงเรียกอุด้งที่มีแผ่นเต้าหู้ทอดวางไว้ว่า Kitsune Udon ของที่นางชอบอีกอย่างก็คือ Oshiruko หรือว่าถั่วแดงร้อนนะฮะ โดยปีศาจจิ้งจอกนั้นสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ ยืนสองขาได้ สวมเสื้อผ้าอยู่ปะปนกับมนุษย์ทั่วไป โดยไม่ให้หางหรือว่าร่างกายส่วนหนึ่งหลุดออกมา ถ้าถูกมนุษย์จับได้แล้วก็จะโดนลงโทษหนักเลยนะฮะสำหรับกำเนิดนางจิ้งจอกเก้าหางคิวบิโนะคิสึเนะนั้นมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งที่โลกยังมีสภาพดั้งเดิมเป็นโคลนไปหมดเนี่ยก็มีควันพวยพุ่งมาจากทะเลโคลนเหล่านั้นนะฮะกลุ่มควันเหล่านั้นก็ได้มาก่อตัวเป็นจิ้งจอกเก้าหางแถมมีชีวิตเป็นอมตะไม่มีวันตาย ขนของมันเนี่ยก็มีสีทองแวววับในเวลาต่อมานางจิ้งจอกได้เดินทางไปอย่างเมืองเฉาเกอของจีน นางได้แปลงกายเป็นสตรีผู้งดงามมาก ล่อลวงพระเจ้าโจ้หวังแห่งราชวงศ์อินก็ยุยงให้ทำเรื่องชั่วร้ายวุ่นวายนะฮะจนราษฎรได้รับความเดือดร้อนมาก ต่อมาพระเจ้าโจอูหวังเจ้าเมืองทางทิศตะวันตกก็ยกกองทัพมาอย่างเมืองเฉาเกอล้มล้างราชวงศ์อินกำจัดทรราชขับไล่นางจิ้งจอกและสมุนออกไป ในตำนานห้องศิลป์กล่าวว่า นางตาจีถูกเจียงจือหยาสั่งประหารชีวิต พร้อมกับน้องสาวร่วมสาบาน2คน แต่ตำนานญี่ปุ่นเนี่ยเล่าต่างออกไปว่า นางได้หนีไปอย่างประเทศอินเดีย แปลงเป็นหญิงงามอีกครั้ง เพื่อหลอกลวงเจ้าชายเมืองฉิน และล่อลวงให้ก่อเรื่องวุ่นวายอีกครั้งครับ หลังจากเจ๊แกป่วนอินเดียไปแล้วเนี่ย ก็แปลงร่างเป็นเด็กสาวเพื่อเข้าญี่ปุ่นนะฮะ โดยนางเนี่ยก็แอบเข้าไปในเรือของทูตชาวญี่ปุ่นชื่อว่าคิบิโนะมาคิบิที่กำลังเดินทางจากจีนกลับสู่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ และเวลานั้นเนี่ยก็เป็นยุคของจักรพรรดิโทบะในช่วงคริสตศักราช 1200 เมื่อนางจิ้งจอกมาถึงญี่ปุ่นแล้ว ก็เลยแปลงร่างเป็นหญิงสาวกำพร้า และถูกซามูไรคนหนึ่งมาเลี้ยงเอาไว้ด้วยความเมตตาสงสาร นางจิ้งจอกในร่างเด็กสาวเนี่ยก็มีความฉลาดมีหน้าตาสวยน่ารัก เมื่อโตขึ้นเนี่ยก็มีหน้าตาสาสวย ใครเห็นเนี่ยก็เหมือนต้องมนต์สะกดเลยทีเดียวครับ ซามูไรจึงให้นางถวายตัวเป็นสนมของจักรพรรดิ นางเรียกตัวเองว่าทามาโมะโนมาเอะคอยดูแลจักรพรรดิอย่างใกล้ชิดทำให้จักรพรรดิที่ติดเนี่ยละเลยราชกิจไม่ทำงานทำการนะฮะเอาแต่เสพสุขสุรานารีในวัง และระหว่างนั้นคิวบิก็สูบพลังชีวิตของจักรพรรดิไปด้วย จนร่างกายของพระองค์เนี่ยทรุดโทรมเหมือนคนป่วยนะฮะ บรรดาขุนนางในราชสำนัก พอเห็นท่าไม่ดีเนี่ย จึงได้เชิญองค์เมียวจิที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ชื่อว่าอาเบโนะยาสึนาริ หรืออีกชื่อก็คืออาเบโนะเซเม ว่ากันว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นลูกครึ่งปีศาจจิ้งจอกเช่นกันครับ ยาสุนาริจึงทำพิธีปัดเป่าด้วยวิชาองค์เมียวจิทำให้นางสนมเนี่ยทุรนทุรายนะฮะ และกลับร่างเป็นปีศาจจิ้งจอกเก้าหางบินหายไปในท้องฟ้า พวกขุนนางก็ตกใจมากที่พบว่านางสนมเนี่ยเป็นปีศาจนะฮะ ทางราชสำนักจึงเตรียมกองทัพหาวิธีกำจัดนางให้ได้ และไล่ตามไปถึงเขานาสุพลธนูได้แผลงศรใส่นาง โดยใส่อาคมของยาสุนาริไว้ที่ลูกศรด้วยทำให้นางจิ้งจอกสิ้นฤทธิ์ตกลงไปที่ทุ่งรกร้างนาสุเมื่อนางสิ้นฤทธิ์แล้ว จึงเปลี่ยนร่างเป็นหินสีดำก้อนหนึ่งชื่อว่าเซโชเซกิหรือว่าหินฆ่าสิ่งมีชีวิต โดยมันจะพ่นก๊าซเป็นไอพิษออกมารอบๆ เพื่อทำลายสิ่งมีชีวิตบริเวณนั้น จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เชื่อกันว่านั่นคือพิษที่มาจากแรงแค้นของนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางนั่นเองครับ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องเล่าต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ ในเวลาต่อมาก็มีนักบวชคนหนึ่งชื่อว่าเกนโน เดินทางมายังเขานาสุแห่งนี้ มีวิญญาณหญิงสาวไม่ให้เขาเข้าไปใกล้ และเล่าเรื่องราวของนางจิ้งจอกให้ฟัง นักบวชเกนโนก็เลยเทศนาธรรมให้กับเคียวบีที่เป็นหิน จากนั้นก็ใช้ค้อนทุบเพื่อทำลายอาถรรพ์ให้อ่อนลง และก็นำสายสิญจน์มาผูกไว้จนถึงปัจจุบันนี้ครับ แต่สาเหตุที่หินนี้แตกก็เพราะว่ามันเคยมีรอยร้าวหลายปีมาก่อนนะฮะ แล้วน้ำก็ซึมเข้าไปกัดเซาะ จนทำให้โครงสร้างอ่อนลง และแตกเป็น2ส่วนแบบที่เป็นข่าวนั่นเองครับ ทั้งนี้การท่องเที่ยวของเมืองนาสูกำลังซ่อมหินสังหารนี้ เพื่ออนุรักษ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปครับ เอาละครับสำหรับเรื่องราวของคิวบิโนะคิสึเนะจิ้งจอกเก้าหางแบบญี่ปุ่นก็จบลงตรงนี้ครับ ท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครในเพจ Facebook ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ